สมาคมอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรีร่วมกับหน่วยงานในกระทรวงพัฒนาสังคมจัดหน่วยบริการประชุมเนื่องในวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ที่บริเวณหน้าหอสมุดแห่งชาติรัชมังคลาภิเษกจังหวัดจันทบุรีนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานปล่อยขบวนรถอาสาสมัครพมจ.จังหวัดจันทบุรีโดยมีนายถนอมทรัพย์ลีเลิศราชบดีนายกสมาคมอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรีและหน่วยงานในกระทรวงพัฒนาสังคม สำหรับการดำเนินการจัดกิจกรรมออกหน่วยสังคมสงเคราะห์เคลื่อนที่ในครั้งนี้เนื่องในวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโดยมีเดินทางไปประกอบกิจกรรมที่อำเภอแก่งหางแมว โดยการจัดกิจกรรมออกหน่วยสังคมสงเคราะห์เคลื่อนที่เนื่องในวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพื้นที่อำเภอแก่งหางแมวในครั้งนี้มีกิจกรรมต่างๆมากมายอาทิมอบข้าวสารให้แก่โรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมอบอุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้าถุงยังชีพทุนการศึกษาเงินสงเคราะห์ครอบครัวแก่ผู้ประสบปัญหาทางสังคมในพื้นที่อำเภอแก่งหางแมว รวมทั้งมีบริการตรวจรักษาโรคฟรีจากโรงพยาบาลแก่งหางแมวบริการตัดผมและเสริมสวย และในโอกาสเดียวกันนี้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรี โดยนางสุชาดาสิริกุลพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรีได้จัดให้มีการมอบทุนกู้ยืมเพื่อประกอบอาชีพสำหรับผู้สูงอายุจำนวน สิบเอ็ด ราย รายละ สามถึงห้าหมื่น บาท โดยประธานในพิธีเป็นประธานมอบให้กับผู้รับทุนดังกล่าวนี้ด้วย